สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินในฝันของใครหลายคน และใครที่กำลังมองหาที่ดินที่มาพร้อมความสมบูรณ์แบบ วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ Hua Hin Green View เฟส 17 นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับ กับขนาดพื้นที่นะครับผม 111 ตารางวานะครับ กับราคาที่จับต้องได้เงินสดเพียง 750,000 บาทเท่านั้น หรือเลือกผ่อนสบายๆกับทางเจ้าของนะครับ ในราคาเพียง 790,000 บาท โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลยนะครับ และสิ่งที่คุณจะได้รับแบบจัดเต็ม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ มาพร้อมฟรีรั้วคาวบอย เสริมความสง่างาม และเข้าบรรยากาศมากเลยนะครับ ฟรีขยายเขตไฟฟ้าและน้ำประปา ครบจบพร้อมใช้เลยนะครับ ตำแหน่งของโครงการนะครับ เป็นทำเลที่ใครก็ต้องหลงรักนะครับ เพราะการเดินทางแสนสะดวกสบาย ลงจากถนนเส้นหลักนะครับผมขับรถเข้ามาเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ก็จะถึงด้านหน้าของโครงการ และก็เชื่อมต่อนะครับ ถนนภายในโครงการนะครับ กว้างถึง 8 เมตรนะครับ ถือว่าสะดวกสบายสำหรับผู้อยู่อาศัยและผู้มาเยือนนะครับ และจากกรุงเทพมหานครเพียง 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่นะครับพร้อมความสะดวกครบครัน ใกล้ปั๊มบางจากและปั๊มปตท ร้านสะดวกซื้อเซเว่นซีเจตลาดนัดชุมชน และแหล่งช้อปปิ้งเพียง 4 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำอำเภอหัวหิน เมืองแห่งสีสัน และความสะดวกสบายเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น ที่นั่นยังมีสนามบินนะครับ โรงพยาบาลหัวหิน ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบธรรมชาตินะครับ จะไปอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกป่าระอู ก็เพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น ที่นั่นนะครับมีทุเรียนอร่อยอร่อยให้คุณชิมด้วยนะครับ และตำแหน่งที่ดินนะครับยังอยู่ใกล้กับไร่องุ่นมอนซูนวัลเล่นะครับ ที่นั่นนะครับมีไวน์ชั้นดี บรรยากาศสุดฟินนะครับ ซึ่งห่างจากที่ดินเพียงแค่ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าแปลงนะครับ เป็นบรรยากาศที่โอ้โห บอกได้คำเดียวว่ามันหนาวจนแบบมือเย็นสะท้านไปหมดเลยนะครับกับอุณหภูมิเช้านี้นะครับ 19 องศา ทั้งฟิน ทั้งหนาว หนาวจริงๆ มือเย็นนะครับ และด้านหลังของผมเนี่ยครับผมเป็นวิวเขาที่แบบตอนนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นตรงหลังเขาตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย และฝั่งด้านหน้าของผมฝั่งนี้นะครับ ก็ได้วิวเขาอีกต่างหากเลยนะครับ คือว่าด้านหน้าก็มองเห็นเขานะครับ และด้านหลังก็ยังมองเห็นเขาอีกต่างหาก และฝั่งด้านนี้นะครับ เราก็ยังจะมองเห็นเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ เป็นเทือกเขาและธรรมชาติที่สวยงามที่สุดของที่นี่เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังวางแผนมองหาที่ดินนะครับ เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย หรือว่าจะสร้างธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับพูลวิลล่านะครับรีสอร์ทหรือว่าคาเฟ่ ชิลๆลานกลางเต็นท์บนขนาดเนื้อที่ 111 ตารางวา หรือจะซื้อแปลงใหญ่ทีเดียวกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน ทั้งเรื่องอากาศสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่เช็คอิน หรือว่าการเดินทางก็แสนสะดวกสบายนะครับ ผมจึงขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ เข้ามาชมบรรยากาศกับวิวสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปฟินกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ ฟินๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ